ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงกระทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง พระเจ้าพระบิดา ลูกมั่นใจในถ้อยคำของพระองค์ ลูกมีความหวังท่ามกลางปัญหา ลูกขอมอบสิ่งที่เผชิญไว้ในมือของพระองค์ สิ่งใดที่ดูเหมือนจำกัด เป็นไปไม่ได้ สิ่งใดที่เกินกำลัง ไม่มีทางออก พระเจ้าจะเป็นทางออกสำหรับทุกปัญหาให้แก่ลูก พระเจ้าไม่จำกัด พระองค์ทำสิ่งอัศจรรย์เกินกว่าที่ลูกจะเข้าใจ กำแพงเมืองเยริโคที่แน่นหนาพังทลายลงมาภายใน7 วัน ทะเลแดงถูกแยกให้กลายเป็นแผ่นดินแห้ง เพื่อให้ชนชาติของพระองค์ได้เดินข้ามไป พระเจ้าทรงอยู่เหนือปัญหาของลูก พระองค์ต่อสู้ปัญหาแทนลูก ลูกจึงขอวางใจในพระองค์ คนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้า ลูกขอเชื่อ วางใจแล้วรอคอยคำตอบจากพระเจ้า เพราะพระองค์คือทางออกเดียวสำหรับทุกปัญหาในชีวิตของลูก ลูกอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านกำลังเผชิญปัญหาหนัก และต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1